ภายในหรูหราอลังการมากนะคันนี้คือ 1.9 TheOnyx 1.9 TheOnyx ครับคันนี้นะครับรถต้องบอกว่าเอาง่ายๆคือหลุดจองแหละคันเดิมมาแหละ 739,000 บาทพี่ยางปี 24 Bridgestone ปี 24 คันนี้คือ 1.9 TheOnyx รถครอบครัวเครื่องยนต์ 1.9 TDI Blue Power สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ขอเอาคันนี้มารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากลูกค้าท่านที่แล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ The Onyx คันนี้ปี 2020 นะครับ ก็ยังว่างอยู่นะครับ คันนี้เป็นตัว ISUZU MU-X นะครับ The Onyx นะครับปี 2020 นะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 739,000 บาท 739 ได้รถปี 20 นะครับ เลขไมล์อยู่แสนประมาณ 180,000นะครับ ราคาก็เลยปรับลงนะครับ เหลือ 739 นั่นเองนะ ใครหารถครอบครัวใช้งานอยู่ช่วงปีใหม่นะครับ คันนี้นะจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ ถ้าซื้อเงินสดก็จะมี VAT 3.5% นะครับ แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ราคานี้เลยพี่ 739,000 บาทนะครับ ก็เป็นตัว รถครอบครัว 7 ที่นั่งของค่าย ISUZU เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ ตัว The Onyx นะครับ คือรถครอบครัวรุ่นพิเศษ นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของ 1.9 แล้วกันนะ ในบรรดาขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ นะสีเดิมสวยเลยนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ มาพร้อมตัว Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ มีชุดกันชนด้านหน้ามาตรงนี้นะ ที่บ่งบอกความเป็น The Onyx นะครับ ว่ากระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบว่ารมดำ นะ จะเป็นแบบว่ารมดำจะไม่ได้เป็นโครเมียมจ๋านะครับ จะเป็นแบบว่ารมดำ นะครับ ชุดกันชนด้านหน้าแนบสนิทสวยๆแบบนี้นะครับพี่คันนี้ใครหาอยู่นะครับ ติดต่อได้เลย 096 นะครับ 5355153 096 นะครับ 5355153 ตัว The Onyx ตัวนี้นะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ ล้อใหม่ยางใหม่ นะครับ ช่วงล่างเดิมๆนะครับ ล้อเนี่ยเป็นลายเขากวางเนาะเป็น two-tone ปัดหน้าเงา นะครับรถสวยๆพี่นะ เป็น 7 ที่นั่งนะครับ 1.9 นะครับ กับ PPV ของค่าย ISUZU นั่นเองนะครับ สีเดิมสวยทุกคัน นะครับดิสเบรก4ล้อนะ ตัวนี้เป็นดิสเบรก4ล้อเดี๋ยวผมให้ดูช่วงล่างนิดนึงด้านในนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จานเบรกตัวปั๊มเบรกคาลิปเปอร์ต่างๆนะครับ ไม่มีสนิม นะครับ แล้วก็คัสซีเดิม นะครับคัสซีเดิมนะครับพ่นกันสนิมให้เรียบร้อย นะครับ บางโคลนใหม่หมด นะครับ บางโคลนใหม่หมดเนี่ยรถเดิมๆแห้งๆแบบนี้พี่นะ 739,000 บาทมาพร้อมคิ้วล้อครับ คิ้วล้อบ่งบอกความหล่อของ The Onyx นั่นเองกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวติดฟิล์มมาแล้วนะคันนี้เบอร์ 80 นะ มาพร้อม rack หลังคา มาพร้อม rack หลังคาให้นะครับ นะมือเปิดนะครับ เป็นตัว Entry อย่างนี้นะครับ นะภายในสวยตัวเบาะนะครับ จะได้เป็นหนังนะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะเป็นหนังแบบนี้ นะรถสวยๆเลยพี่นะ ใครสนใจนะครับ รีบโทรเข้ามาสอบถามกันได้ก่อนนะครับ 096 นะครับ 535 5153 096 นะครับ 535 5153 พี่ดูความโปร่งของ MU-X ความโปร่งของ MU-X นะครับแล้วตัวเบาะได้เป็นเบาะ Coolmax นะครับได้เป็นเบาะ Coolmax แบบนี้ นะตัวเบาะจะเป็นลายแบบว่ากระดูกงูรถสวยๆเบาะไม่มีฉีกขาดครับพี่ นะตัวพวงมาลัยนะครับเป็นหนัง3ก้านนะครับมี cruise control นะครับคือล็อกความเร็วเนาะ นะก็มีตัวล็อกความเร็วให้นะสำหรับอันนี้ นะมี traction control นะครับแล้วก็ตัว auto start stop ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าแล้วก็ช่วยชะลอลงทางลาดชัน นะครับ นะตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะเดี๋ยวผม on สวิตช์ให้ชม นะครับนี่หน้าปัดเรือนไมล์เป็นลักษณะนี้นะครับมีทั้ง ดิจิตอลแล้วก็เข็มกว่านะครับ นะคันนี้ก็เลขไมล์อยู่ประมาณ เท่าไหร่เนาะ เปิดตรงไหนเนี่ยงงแล้วเนี่ยไมล์184973นะครับหน้าจอนะครับเป็นตัวระบบ Navigator นั่นเอง นะครับ มีระบบนำทางให้ในตัวนะครับพร้อมใส่แผ่น DVD ใส่อะไรได้หมดเลย นะครับมันจะมีตัวระบบนำทางมีอะไรให้แบบนี้ นะครับแอร์เนี่ยเป็นอัตโนมัติ แอร์เป็นออโต้เหมือนกัน นะครับเปิดออโต้นะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิจากตรงนี้นะครับหมุนเอา แบบนี้ นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีUSB นะครับแล้วก็ตัว power outlet นะครับเกียร์เป็นอัตโนมัตินะครับสามารถปรับเป็นเกียร์ Tiptronic ได้นะครับก็คือเลื่อนมาในตำแหน่ง เกียร์ D นะครับมันจะอยู่ล็อกนี้ใช่ไหมแล้วเราดึงเข้าหาตัวนะครับขยับมันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเราต้องการ change เกียร์เรียกกำลังรถนะครับเราก็ change ลงได้เลย นะครับพอใช้เสร็จนะครับเราก็ดันกลับไปฝั่งนี้นะครับเกียร์ก็จะเข้าเป็นเกียร์ออโต้ปกติ นะครับ นะกระจกข้างหน้านะครับกระจกไม่ใช่กระจกบานหน้า กระจกมองหลังนะครับจะเป็นตัวตัดแสงออโต้นะครับแล้วก็มีตัวกล้องนะครับมีกล้องหน้ารถให้นะโหมือไปปิดไว้เนี่ยเห็นไหมมีกล้องหน้ารถให้อันนี้ก็คือจะเป็นบริษัทธออโต้นะครับสาขา2นะครับ แถมมีจอกลางให้อีกนะครับมีจอกลางให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ นะมีจอกลางมีอะไรให้ต่างๆครบถ้วนนะครับ ประตูนะครับตามแผงประตูทั้ง4บานนะครับจะมีไฟ ambient light อยู่ จะมีไฟ ambient light อยู่ในนี้ นะครับมันจะติดตอนเราเปิดไฟนะครับเปิดไฟด้านหน้านะครับไฟ ambient light มันจะติดมันซ่อนอยู่ข้างใน ซ่อนอยู่ในนี้ นะครับแล้วก็คันนี้ก็ประตูเดิมแผงเดิมนะครับเม็ดอาร์คสวย เม็ดอาร์คสวยเดิม นะครับ นะซีลเดิมสวยเลยใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะพี่096 535 5153 096นะครับ535 5153พี่กับตัว 1.9 TheOnyx นะครับเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับขนาดใหญ่ของค่าย Isuzu นั่นเอง นะครับคือ The Onyx จริงๆมันมีทั้งปี 19 และปี 20 นะครับแต่คันนี้มันเป็นตัวสุดท้ายของ The Onyx แล้ว นะครับก่อนมันจะเปลี่ยนโฉมเป็น Ultimate นะครับซึ่งราคาก็ไปไกลพอสมควรนะครับประตูเนี่ยสวยหมด นะครับแผงประตูไม่มีฉีกขาดเลยของเราเนี่ยเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ รถประวัติ maintenance อยู่กับศูนย์แน่นอนนะครับ นะไม่ใช่รถแบบว่าบุคคลเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเป็นรถหน่วยงานพวกนี้แหละเพราะเราต้องเอาประวัติศูนย์นะครับประวัติโครงสร้างต่างๆการเข้า maintenance นะครับ นะเพราะว่าลูกค้าที่ซื้อต่อไปเนี่ยจะได้แบบสบายใจอุ่นใจนะครับตัวนี้มีจอ Entertainment ตรงกลางนะครับเป็นจอ LCD นะครับแล้วก็มีตัวระบบแอร์แยกอีกจุดหนึ่ง นะครับอยู่ตรงหลังคานะครับตัวแอร์อันนี้นะครับน่าจะเป็นแอร์ราวเนาะเพราะว่ามันอยู่ใต้หลังคานะครับ มี4จุดนะด้านหลัง มี4จุดนะครับก็ฝั่งละ2จุดแอร์ตัวนี้จะเหมือนของ Pajero นะฮะมันจะเป็นตำแหน่งแอร์ราวอะไรประมาณนี้ นะครับโครงสร้างเดิมสวยนะครับโครงสร้างเดิมสวยนะครับ ISUZU MU-X 1.9 ตัว TheOnyx นะครับปี 2020 นะครับราคา 739,000 บาทนะครับ นะดิสเบรกก็เป็น4ล้อคันนี้ได้ยางปี 2024 ไปเลยนะครับ เป็น Bridgestone นะครับ Dueler ปี 2024 นะครับภายในเดิมโครงสร้างเดิมนะครับดอกยางท่วมๆเลยพี่ นะครับแล้วก็คัสซีเดิมสวย คัสซีเดิมสวย นะครับมีบังโคลนกันขี้โคลนดีดขึ้นไปได้เลยนะครับนะเจ้าของเดิมเขาก็ทำมาดีนะครับด้านหลังไฟท้ายนะครับเป็นหลอดไส้แต่ว่าก็จะมีชุดแต่งมาให้นะตามสไตล์ The Onyx ก็จะมีชุดแต่งที่เป็นสเกิร์ตด้านหน้ามานะพอมารับบันไดด้านข้างปุ๊บด้านท้ายมีกันชนอีก มีกันชนด้านท้ายพร้อมไฟทับทิมสองฝั่งซ้ายขวานะครับก็เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะครับทำให้รถดูมีมิติขึ้น ทำให้รถดูมีอะไรอะไรมากขึ้นดีกว่าพูดง่ายๆนะครับ โลโก้ Isuzu โลโก้ MU-X อยู่ครบนะครับแล้วก็คาดหลังจะเป็นสีเดียวกับตัวกระจังด้านหน้านะครับเป็นแบบโครเมียมรมดำเป็นสีเหมือน HRV อ่ะ นะครับ แล้วตัวรถเป็นสีขาวแท้เดิมโรงงานรถเป็นป้ายแดงมือเดียวนะครับสำหรับคันนี้กระจกบานหลังมีไล่ฝ้านะครับแล้วก็ระบบ ESC นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ ติดฟิล์มใหม่ๆสวยๆเลยพี่แล้วก็หลังคานะครับมีสปอยเลอร์นะครับเสาวิทยุแบบครีบ shark หรือครีบฉลามนั่นเอง นะครับ นั้นรถก็จะมีกล้องถอยให้ในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ด้านในคันนี้สะอาดนะครับมีถาดยางให้เรียบร้อยนะครับด้านในคันนี้สะอาดตัวเบาะแถว3เราพับลงไว้นะครับเพราะว่าจะได้ให้เห็นห้องเก็บสัมภาระนะครับแต่ตอนเอารถออกมาเมื่อกี้เบาะมันพับไปทั้งหมดเลย นะครับพอดีจะรีวิวก็เลย เอาเบาะขึ้นนะให้เห็น ว่ามันมีมิติแบบไหนนะครับ นะก็ฝาปิดอะไรทุกอย่างอยู่ครบตำแหน่งเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบหมด ด้านบน นะครับไล่ดูขึ้นไปได้เลย นะครับรอยต่อหลังคานะครับรวมถึงหัวน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีขยับ นะครับคันนี้พี่ซื้อได้ในราคา 739,000 บาทนะครับกับ ISUZU MU-X 1.9 นะครับ ตัว TheOnyx นะครับ ก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปแล้ว 1 ครั้งนะครับ แล้วก็มันติดจองไปแล้วทีนี้ก็หลุดจองมานะครับ ก็เลยนำมารีวิวต่อเผื่อใครหาอยู่สำหรับสีขาวมุกนะครับ 1.9 TheOnyx นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ 1.9 DDI Blue Power นะครับ ความประหยัดน้ำมันเหลือล้นแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ รีบโทรเข้ามาได้เลย 096 นะครับ 535 5153 096 นะครับ 535 5153 ครับ